แป๊บนะเช็คแป๊บเปิดยังโอเคเปิดละ
<laughs>
โอเค พูดดิใครอะไอเตอร์กูเตรียมให้มึงแล้ว
ฮะ อะไรอ
เตรียมกับมึงแล้วน่ะ
อะไรอ
เออ
ทำพูดพวกไงวะ
โอเคครับผมก็สวัสดีด้วยนะครับวันนี้ผมเป็นมุงทีเฮดนะครับ
แล้วก็
แล้วก็พีทคุง
เออ
พี่คุง
กินเห็ดนะครับ
กินเห็นผม
แล้วก็
โอเคนะผมวันนี้เราก็จะมาเล่น UHC Run Random นะครับผมใน EP ที่2นะวันนี้เรามาอยู่เพื่อนเรานะครับผมเราคุยกันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโซโล่โซโล่
โอเคไปกันเลยเลยดีกว่า โซโล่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 
เหี้ย โซโล่โซโล่วันนี้นะก็เรามาอยู่กับของเพื่อนนะครับผม อยู่กับ
โอเค
ของเพื่อน5ตัวนะครับ
เตอร์ช่วยตัวเองนะครับผมแล้วก็
โอเค อะ
มี
ใครช่วยตัวเอง
<laughs>
เขาคือใครอ่ะโอ๊ยอ้าวร่วง
เฮ้ย เรนโบว์เดอร์ไอ้เจมส์เรนโบว์เดอร์
<laughs>
แล้วก็มาอยู่กับช่องแล้วเราวันนี้ก็มีอยู่ด้วยกันประมาณ4กี่ช่องวะ
เรนโบว์เดอร์ สี่
4
ห้าสี่ช่องดิไอ้เจมไอ้เตอร์ฆ่าเอง
5 4 ช่อง โอเค
ก็กูเหรอเนี่ย
เออช่
200 IQ นะเราอยู่กับ200 IQ แล้วก็อิทธิพัฒน์นะครับผมถ้าเกิดอ่านผิดก็ช่างแม่งไอโซนุบฮะ
องโง่ เฮ็ด 200อยู่ช่องโง่
<laughs> แล้วก็ ช่วยตัวเองนะครับผมนี่ฮะช่วยตัวเอง <laughs> ช่วยตัวเอง
ช่วยตัวเองทีเถอะ
โห ตั้งชื่อนี้กูปิดช่องแม่งดีกว่าเหอะ ทำไมเซิร์ฟมัน warp จัง
ผมได้
เน็ตเน็ต lag หรือเปล่า
ฟ้าไปเน็ตมึงกะ
เออเน็ตกากครับเปล่า
เขาเน็ตแม่งกาก เฮ้ย skin พี่แท็ก
แต่คอมแม่งแรง
skin พี่แท็ก skin พี่แท็กไอชื่อเนี่ยอวตารแซดอะ
แท็กเกอร์อะ
เออ skin พี่แท็ก
เออว่ะ
<laughs> จำได้
จะเจอมิสเตอร์ซีลอสอ่ะ
พอยซี
พี่ถ้าเราเจอมิสเตอร์ซีลอสเราต้อง5-1เขาเลยนะเว้ย เสียมือระดับเราอะ
เออ
ไอ้กัน4-2ไม่ยาวกันไม่ลงอะ
เออโอ้ยชื่อร่วงมองไม่เห็น
อ่ะ
ก็ตอนนี้ก็รอไปครับผม
อ้าว ไอ้เตอร์มึงตัวเอ้ยกูผ่านเตอร์
เฮ้ยเย็ด
สำหรับ
ไอ้
เอาเรื่องอะ
ใคร
มิกมึงบังกูว่าปอกไป
<laughs> ที่ยังไม่ได้ดู EP 1 สามารถไปดูได้ที่ช่อง PeachKunG TH แล้วก็ฟิล์มคุงทีเฮดนะผมก็
EP 1เล่นกัน2คน
เรื่อง กูยังไม่ได้ดูเลย
มึงก็ไปดูดิ
บอกอะไรมึง
ไม่มีใครห้าม
โอ้ย
ไอ้เชี่ยนิดเดียวเออ
อัตวีไอ้ตก
เฮ้ยพี่แท็กนี่ไงพี่แท็ก
เย็ด
พี่แท็กอยู่
ไอ้มิกผ่านแล้วไอ้ใต้ตีนไอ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 ้เตอร์มองกูไอ้เตอร์
เต้ตีน FC ไอตัว
หันขวาบน
ดูไอเจมส์ดิไอเจมส์ปิง
ใต้ตีน
เก
มึงเจอกูยังไงิ
200
น เกินไป เออ
เกินไป
ใต้ตีนเนี่ยบีมมันเล่นกับกูนะเว้ยมึงรู้ป่ะ
เอาดี
ใต้ตีนใต้ตีน
เอาเชี่ยร่วงมันวาร์ปแค่เซิร์ฟเดียวเล่นเซิร์ฟอื่นลื่น เหรอ
ทำไมเราไม่วาร์ปอ่ะ
อีพิก
ทำไมเรายังไม่วาร์ป
ไม่รู้
มึงก็รอกันอีกหนึ่งวิเนี่ยเริ่มมันอ่ะกูอยู่กับใครวะ คนเยอะจังวะพวกเด็กน้อยเด็กน้อย
ไอ้นาดิ
เฮ้ยกูอยู่
เด็กน้อยกูยังไม่โดน
เฮ้ยกูอยู่ในป่ากับทรายเลย
เฮ้ยกูเกิดอยู่ตรงไหนวะเนี่ยโอ้โหกดค้างหมดเลยเพื่อน
มีน้ำด้วย
อะไรนะ
ว้าว น้ำแตกไอเตอร์น้ำแตก
มีน้ำด้วย
เราแยกทาง
แรกๆหน่อยขอโทษนะผมโอเค
เขาบอกใครนะจะขุดใบไม้พอ ขุดใบไม้และแอปเปิ้ล
มันก็ได้อยู่แล้วไม่ใช่หรอ
เออว่ะ นะคุณ กูเห็นอ๋อนี่ไงมัน drop แอปเปิลบางครั้งไหมวะ
ขุดดินได้ดอกไม้อ่ะเฮ้ยใครได้ของดีบอกเขานะเว้ยเราจะไปลุมมันเนี่ย
เฮ้ย ขุดดินได้ก่อเพชรเว้ยขุดดินอ่ะขุดดินอ่ะ
ขุดหิน
ฮะ
ขุดดินอ่ะขุดดินไปเรื่อยๆจะได้ก่อเพชรเออ
เอาดีใช่เหรอวะ กูได้ดอกไม้ไอ้ชิบหาย
ขุดหินได้นี่
ไม่มัน
เฮ้ยกูได้ของดีว่ะ
มึงต้องขุดไปเรื่อยๆมันไม่ได้ขุดไอ้นี่
อุ้ยคุณเล็กได้เตียงหมาพ่อมึง
พีทขุดหินได้บล็อกมาโอ๊กวูดอันนี้นะแปรรูป
โอ้กูแปลรูปใช่ไหมขุดหิน สวย
นี่ ขุดประตู
ขุดประตูได้ทอง
เฮ้ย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 
ได้
เฮ้ยเฮ้ยขุดไอ้นี่
รู้ละอะไรได้พีท
ขุดดินอะไรได้เพชรวะ
ขุดทอง ทอง
ใช่เหรอ เอาจริง
มีทองติด
What the fuck
เออทองติด
ขุดรั้วได้
ขุดไม้ได้อะไรวะ
ขุดรั้วได้ปลาเอาว่าแดก
ทำไมเซิร์ฟเหมือนค้างๆวะ
ไม่รู้อะ
กูไม่ค้างนะกูไม่ค้างนะ
ไม่ขุดไม้ได้ดอกไม้
ขุดหิน ขุดหินได้กระจกว้าวเวดี้กูดไอ้เหี้ยอย่างชอบเลย ไม่ได้กระจก
ขุดดินกูได้ไม้นะ
บอกคือขอย้ำไว้อีกรอบนึงคือมันนี้คือแบบเป็น random นะครับผมเวลาขุดอะไรพวกนี้แต่ละแบบมันจะไม่เหมือนกันนั่นเองนะผม
เฮ้ยพีท คะแนนก็พอแล้ว
เอา
อ๋อ diamond
หันไปเออ
what
Ender Pearl ออกมาจากไอ้นี่พีท
ที่ไหน
Ender Pearl มาจากดอกไม้เหลือง
เดิน
เฮ้ยไม้ของดีไม้ของดีไม้ของดี
ไม้อะไรอ่ะ
ไม้โอ๊กไม้โอ๊กไม้โอ๊กได้กรอบเพชรอันนี้พูดจริงอันนี้พูดจริง
แล้วมันเอามาจากไหนอ่ะ
ไม้โอ๊กอะต้นโอ๊กอะตัดจากต้นโอ๊กอะ
ไม่กูตัดแล้วกูไม่เห็นได้เลยเลย
ขุดไปเรื่อยๆดีฮัลโหลเพื่อน Flower red ดอกไม้แดงเหรอ
มันจะได้อะไรอ่ะ
ขุดแนะนำฟิล์มขุดเลย
ปลาแพลตินัม
Star Wars
แล้วก็ได้ แล้วได้ skill
Survival โทกิวะโจมุเลย
แล้วไหนเองอะค่าขุดอันนี้โอ๊กแล้วมันไม่ได้เหี้ยอะไรเลยเนี่ย
เอ้า
เอ้ยได้จริงว่ะ ไอ้เอ็นชาร์จทางดูเอ็นชาร์จว่าโปรดักชั่น3
บอกแล้ว ก็บอกแล้วมันได้จริง เนี่ยได้ดาบแล้ว
เอาเราอะ สาวาลูโด
ไอ้ฟิล์มอย่าไปใส่ ของที่มันมี cost of ไอ้นี่นะเว้ย
เออเห็นแล้ว
ถอนไม่ได้เลยนะเว้ย
ไอ้เอ้ยมัน เห็นแล้วพีท
ถอนไม่ได้
กูจำได้บ้านนี้กูเคยโดนเกรียนอยู่
ไอเตอร์ เอาเตอร์เตอร์เตอร์
มา
เตอร์ อย่าลืม RIP ให้เพื่อนผมนะผมแม่งลาจากโลกนี้ไปละ สัตว์ ไอ้เหี้ยเตอร์ตาย
ไปรับไปรับไม่กลับ
ไม่กลับมาเลยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
คุณพี่เขาเจอเองแล้ว
อืม
เจอเองแล้ว
อย่ามายุ่ง teaming is not อะไรอะ
บาลองอองปองปอง
มันบอกห้ามทีมโอเค
แล้วจะใครทีมกูจะทีมละไหมพี่กูเจอคน
ใคร
มันคนชื่ออะไรนาขี้ขี้ขี้เฮียอะไรเนี่ยแหละ
นาดีปะนาดีนาดีอะไอนาดีอะ
เอาไอ้เหี้ยไม่แย่งไอ้น้าพอกูเอา
ใจเย็น
ไอ้เหี้ยเหลี่ยม
เอา curse ไหมฟิล์มข้ามี curse of นี่
เอา
ไอ้เหี้ย
กูมีของดีตอนนี้กูมีของดีอยู่ในตัวมึงไม่บรรลุหรอกได้จ้ะ
ใครวะ ใครไม่วันรู้วะ
ใครมัน
มันบอกว่าดอกไม้แดงจะได้นี่ <laughs> จะได้เพชรไม่เห็นได้เพชร
แก๊สบ็อกมึงจะบอกอะไรเหี้ยอะไรเนี่ย
มันบอกหลอกลวงเว้ยมันไม่ได้บอกจริงเว้ยมันบอกลวงมัน
ก็ลวงก็ลวงไปเถอะกูรู้แล้วว่าอะไรดับของดีอ่ะ
คนพบโดยใครไม่รู้อะ
คนพบเรือค่ายไงศาสตราจารย์ฟิล์มไอสไตล์
ขอให้แม่งตาย ถ้าเกิดเองขุดแล้วมัน drop ไหมเนี่ย drop ดอกไม้ไอ้ drop ต้นนี้เนี่ยไม้อะดี drop เอาง่ายๆว่ามันจะได้เป็นบล็อก slab ซึ่งไอเตอร์ก็ตายไปแล้วตอนนี้
ไง
หมายถึงมันหายไปก็เลยบอกว่าตาย
ไอเตอร์แต่
IP เพื่อนผมด้วย
ได้เพชรละ
IP เตอร์
เฮียเกือบใส่เคิร์ดแล้วพีท
<laughs>
อู้ได้ชุดเกราะว้าว very good ได้ของดี
แต่ถ้าเกิด curse protect 5นี่ก็ดีนะเดี๋ยวมาเล่น
ได้ที่ขุดเพชรมาแล้วไงก็สบายแล้วเฮ้ยได้ดาบเพชรแล้ว
สวย
ดาบเพชรไฟแอปเลชั่นว่ะ เฮียเกือบบิดกูเกือบใส่รองเท้านี่แล้ว
เอ๊ะกลับมาแล้ว
มิดดิ้งอ่ะ
อ๋อนึกว่ามึงตายซะละไอเตอร์
โอ้เกิน
กูได้ของดีมาเยอะเลยว่ะพี่
เอ้า ไอ้เหี้ยก็
ตัดเพื่อนเถอะคุณ
อยู่ดีๆมึงก็พูดอย่างเงี้ย IP เตอร์เลยครับ พิมพ์แฮชแท็ก I วัดอะไรอะ
โอ้โหเนื้อซอมบี้
กูว่าแล้วอ่ะพี่
รอ
ขุดหนวดได้ไหม กูขอไปเจอดง jungle เลยได้ไหม
ลง jungle
เอ้าอันนี้ยังไม่รู้เรื่องอันนี้ยังไม่รู้เรื่อง Protection IV ว่ะตอนนี้ค่ายังแข็งเลยแล้วดาบติดไฟ
ก็ใช่รอแปลว่าดิบบอกมันเฉยๆว่ารอ
ค่ะ แปลว่าดิบ อะไรดิบ
มันอ่านว่ารอหรือว่ามันอ่านว่าอะไรวะคอนมิกแม่งเก่งอังกฤษ เราไม่รู้เราไม่ชี้
พ่อง อะ
รอ รออะไรวะ
รอ เวท
รออะไรวะคอนมิก
เวทเนาะ
รอ รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้
เวท แต่ไม่รู้
ติดลิขสิทธิ์ ถ้าเกิดอีกร้องเพลงนี้แล้วมันติดลิขสิทธิ์ขึ้นมาฟิล์ม
เธออยู่หนข้อ
เหี้ยอะไร ไอ้เหี้ย
เยสฟูเลมอน
ฟูไดมอนด์เดี๋ยวก็รู้เขาว่าฟูไดมอนด์มึงอะ
วันล่อไอเวน ฟูเลมอนโดนเคยโดนดงตีนไหม
เออนั่นแหละแต่ใครเมื่อกี้มันมีคนบอกว่าพามทีมนะเว้ยแต่กูจะทีมกูไม่ฟังใคร
เออ
ไม่ฟังใครเลย
กูเป็นพวกนอกคอกเว้ย
ไอเตอร์มึงเข้าใจไหมมึงอย่าใส่
เหล็กขุดได้แล้ววะ
Curse of ไอ้นี่เลย
Curse of ชักกี้
เออ
เออมึงอย่าเผลอฆ่าตัวตายนะไม่เอานะไม่ดี
โอเค
เคไอ้คำว่าเคมึงนี่กูไม่ค่อยไว้ใจมัน
ไอเตอร์ไม่เคด้วย
บู bro I full later
ทำไม เตอร์
แต่มึงแต่ว่ามึงอะ
full หนัง it's so good
โคด้วย โอ้โหมันทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอเตอร์
อะไร
มึงโคด้วย
แอมโซกูดเรื่องของมึงเดี๋ยวมึงโดนตรงตีนแน่
ใคร
ไอ้เหี้ยกูเจอใคร
นะไอ้ที่มึงพิมพ์โซกูดว่ะ
กูเจอนี่
วายุครับ
ไอ้เหี้ย
เพื่อนเราเว้ยเราต้องพันธมิตรกันนะ
เวลา
เยส
อุ้ยไอ้เหี้ยนี่คนนี้อันนี้ฆ่าตายแล้วเว้ยพีทไอ้คนนี้มันแย่งของข้า
ใช่เหรอ
เออ เฮ้ยเขาไม่มาแย่งของข้า
ฟิล์ม มันมีคนรู้แล้วว่าไอ้นี่แบบ
แล้วไงอ่ะเราลุมนะเว้ยเราลุมไม่พีทไอ้อย่าลืมเราลุมนะเว้ยแต่ว่าลุมไปลุมมาแต่เขาจะเอาลุมเพื่อนตัวเองอ่ะ
เออ
ตัวมันจะโดนเพื่อนตัวเองมากกว่าว่ะตัว
เหมือนที่ไอ้เตอร์ตายมาเพื่อนตัวเอง
เออ
เอาเตียงเอาที่นอนมาเยอะชิบหายเลย
ไอ้เหี้ยกูถึง
close เคิร์ดเกิดไว้เจมใส่เคิร์ดเหรอ
กูขุดถึง เบดล็อก
กูช้ำไอ้โหเขาก็บอกเป็นไม่รู้กี่รอบแล้วเตอร์
กูเพิ่งมาไหมล่ะ
กูบอกก่อนที่มึงจะไป
ไม่ใช่เพิ่งมา
อ๋อเหรอ
เออ
ขุดอะไรวะ
ขุดไม
ขุดอะไรวะ
้ โอ๊กอะต้นโอ๊กอะโอ๊กอะ
ไม้ แล้วมันก็ขุดไปเรื่อยๆต้นโอ๊กอ่ะ
มันมี อ๋อมันมีโอกาส drop เหรอ
เออ
มันไม่มีโอกาส drop
ไอ้เหี้ยกู
มันไม่ได้มีโอกาส drop มัน drop
Protection IV อันไหนดีกว่าวะ
Protection IV
กูเผื่อทิ้ง
Protection
กับอะไร กับ
แบบนาทิ้งของแบบ
อะไรทีม Protection IV กับอะไร
ทิ้งของกันเดี๋ยวโด Protection IV กับ Mending อะ Mending อะ
Meeting เป็นซ่อมเกาะผล Protection IV ก็คือป้องกันเองก็รู้นี่ใช่ไหม
โหโคตรดีอย่างฟูอะตอนนี้ ดาบ Protection IV ไว้พี่แล้ว knockback 2ไฟ2ไฟติดไฟอะ
ไปฟิล์ม Protect 3 meeting โอเคโอ้ติด curse ไม่เอา curse
พี่ใส่ดิ
<laughs> ไอเตอร์มึงเห็นอันที่มันเขียนว่า
อ่ะ
curse อะไรใช่อะไรไหมมึงใส่ดิมันของดีนะเว้ย
ไม่เป็นไรเพื่อนเราเกรงใจ
เจอกล่อง ที่กูเจอกล่องศพเป็นคนที่ตายมาแกคนที่ฆ่าบอกมันแย่งของ
<laughs>
ของแม่งมี ender pearl แอปเปิลทองว่ะ
ใช่เหรอตรงไม่มีว่ะ
โอ้ยแม่งมีสมุดไอ้นี่ด้วยว่ะไอ้ชาร์จติดมีติด curse ด้วย
ไอ้สัส
เฮ้ยใครระเบิดข้างๆกูเลย
ไม่มีแอปเปิลว่ะไอ้เหี้ยเหล็กไปไหนวะอ๋ออยู่นี่
เออทำเหมือนทำท่าติดยา
เด็กๆอย่าลืมเปิดต้นไม้
ดิ
ฮะ
อืม
พิษ
ไปเชียร์ละฟิล์ม
มันไม่มีการ drop อันนี้ไงวะ
รับอะไร
เขาเล่นแอปเปิล
มีมันมีการ drop อยู่แล้ว แต่แค่ไม่ใช่อันเนี้ย มันเองก็ขุดต้นไม้อะขุดใบไม้อะ นั่นแหละ drop แน่นอน
จะ PVP นะยังวะ
ทำไมวะ
ข้าถาม
ไม่รู้
ว่าตอนนี้กูเจอคนหนึ่งคน
ตอนนี้มันยัง PVP ไม่ได้หรอก
ใส่แม่งเลย
อีก5 นาทีมึงก็
เจอไอ้เตอร์
มายังไม่ได้เหรอ
จะรีบใส่ <laughs> เดี๋ยวกูเจอไอเตอร์เมื่อไหร่กูจะใส่มือไอเตอร์
แล้ว
อย่า
มาหากู
อย่าพาไปหามันยังไงอะ
อย่าพาไปหา
ถ้ากูไม่พาไปหามึงแล้วกูก็ตายเองดิ
เอามึงจะพามาหากูทำไมล่ะ
ก็ให้เพื่อนช่วยสู้อ่ะ
ก็กูมีชุดเหล็กแล้วเนี่ยมันไม่กล้าสู้หรอกนี่
เออ
กูชุดเพชรนะ
เอาไอ้เหี้ยเอ้ย
เขาชุดเพชรกันหมดแล้วมึงชุดอะไรเหี้ย ไอ้เหี้ยเธอ
และ protection ดีด้วยนะของกูอ่ะ
เออ
ของกูติดไฟแล้วนะแล้วก็ knockback อ่ะ
ข้ายังไม่เจอดาบดีๆเลย
กูรอหลอยเขาได้ กูรอหลอยเขาดีไหมเนี่ย
ไม่ดี
ไม่ดีอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันต้องแบบ ลอยเข่าก็เด็กลุกตุ๊ดอ่ะแล้วรอลอยอ่ะ
ก็กูไม่มีชุดเหี้ยเลย
อืม
มาเอาที่กูนี่
อืม
ไม่เป็นไร
พี่กระโหลกแม่งมีการเปลี่ยนใหม่ได้ไงวะ
ก็ไก่ ไปเอาไก่ฟิล์มอ่ะ
มันต้องได้ jungle อย่างแค่วะพี่
อ่าฮะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
Server full อะไรอย่าง
เติมเต็มอ่ะ
ไม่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 เหี้ย
มึงต้องยอมรับผิดมา
ไม่รู้ว่าจะเซฟก็ได้ไม่เป็นไร
เจอเหี้ย
200คิวหนูหนู ใครว่าไอ้โนไอเดียมันนูบ้างครับ
What the fuck dude อะไรวะ Yeah
Where you going
yeah fuck off
ไอ้เหี้ยกูจะทุบหัวกะโหลกมันเอาอะไรทุบวะ
มือทุบก็ได้อย่างเดียวอะมันไม่มีอะไรอะไรทุบก็ได้อะ มันได้หมดอะฟิล์ม
ไอ้เหี้ยไม่ทุบเช้าอะไอ้มิดมันจะได้นี่เงินเหรอวะอาคาชิปิง
เออใช่อาคาเชีย
แล้วก็ได้หลายเตียง
แล้วก็ได้อืม มันได้นี่ดิ
สลับ
เออ ก็คลิปนี้ก็จะไม่ตัดต่อเหมือนเดิมนะผมก็
ไอเตอร์ ตอนนี้
นะ
ดูไปตาม
ข้าอยู่กับที่เดิมเลย
เอาไปปรับไปที่เดียวแล้ว
ดู
กูอยู่แค่ที่เดิมของกูเว้ยเพราะกูแค่ตัดไม้กูก็ฟูแล้วเว้ย
ไม่มึงไม่ต้องลงเหมืองอะเอาง่ายๆ Full Diamond is easy แม่มีอีทมาจากไหนวะกูเพิ่มอีทมาเฉยเลยช่างแม่ง
เพชร
ลามลาอะไร
เอ็งพูดของเองอะ
มันอะไรวะ
Fire Protection IV Protection IV ดีอยู่แล้ว Fire Protection เอาอันนี้นี่แหละเข้าแทน
Fire Protection เป็นกันไฟ
แล้วถ้าไอเตอร์อะ
ฮะ
อันนั้นไอเตอร์เป็นควาย
เวยเหรอ มึงจะย้อนกลับมาทำไมวะเนี่ย กูก็อยู่ของกูนิ่งๆอย่างเงี้ย
ไม่รู้
ฮะ
กูก็อยู่ของกูนิ่งๆอย่างเงี้ยมึงจะย้อนมาหาทำไมเนี่ยอย่าแวะมาหากูทำไม
กูอยากหา
กูไม่ต้อนรับมึง
เขาคิดถึงเพื่อน
Fortune 2ว่า จะเอาทำอะไรไม่ได้
ของข้า Fortune 3อะฟิล์ม
ทำอะไรไม่ได้เลยล่ะ
ไอ เฮ้ย
ไม่ใช่ก็ใส่เคิร์ดนะพิษ
ไอเตอร์ใส่ curse ดิ
<laughs> ใส่เครื่องอีกเดียว
ทุกที่ที่กูไปกูไม่ตื่นเลงมันเดินเองมีวันที่อยากจะเปลี่ยน
ติดลิขสิทธิ์เอานะ
ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
บอกว่ากู
กล่องครับอันไหนวะฟิล์ม
ไอ้มึงก็ทำเสียงโต้ถึงตึงเลย กองขามาขุดดิน
ดินเหรอ
ไอ้ขุดทรายดิ ไอ้ขุดดิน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 
เออขุดทราย
ไอ้เหี้ยกูขุดทรายทีเดียวแม่งร่วงเลย
ไม่ใช่ต้องขุดดินนี่
อะไรนะ นี่เสีย
ถึงจะได้ไม้ ตอนนั้นดาบ protection นี่แล้ว
ใครอะ
ตอนดาบตีไม่ติดไฟว่ะ
ดีแล้วดาบตีไม่ติดไฟอะ
ไอ้เหี้ยใครมา พี่ผ่านแล้วพีทกูโดนฆ่านี่
เกม
ใช้ตู่
อะ
เออจะ
พี่กูเจอคนที่ไม่มีกรอบเพชรว่ะ
แหลก
เอ้ยอีก1 นาทีกูจะตามมึงไปอีก1 นาทีอ่ะ
กูแพ้แน่เลย
ไอ้เหี้ยมันใส่หน้ากากติดแมสด้วยมันชื่อว่าคูบะออฟเชียลอะไรอ่ะเหี้ยมันมี
คู่
golden enchant อ่ะ
คุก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 เฮีย
เออคู่ขวยเตอร์
อ่ะอ่ะ
อ๋อโดนเฉยเลยอ๋อดึงดอก
พีทกูจะฆ่ามันนะเว้ย
อะไรวะ
เปล่าไม่มีอะไรสัตว์
อีก49 นาทีมึงมีแก๊ปแล้วเรื่องของมึงเลยกูมีดาบ protection IV 2 damage
กี่เท่าไหร่นะ
อะไรนะ
เมื่อกี้ยังบอกเท่าไหร่นะ ไม่
ไม่ใช่ดาบ protection IV sharpness IV ไอ้เหี้ยกูหลอน
แล้วเองบอกกี่นาทีนะฟิล์ม เมื่อกี้ดีไหมเองบอกว่า49นาที
เรารีบจัด
What the fuck
เมื่อกี้49 วิไอ้เหี้ยหลอนละหลอนละ เริ่มหลอนละเริ่มหลอนละ
เรียกสติกลับมาก่อนอย่าเพิ่งเล่น
นี่ อันนี้ค่าอยู่คุบะออฟฟิเชียลเว้ย
สวย แตกยังวะ
ยังอะไรรออีก6 วิ เดี๋ยวบันเทิง
เตรียมบันเทิงเลยครับพี่น้องกูยังหาของไม่ได้เลยเนี่ยดาบกูยังไม่มีเลยฟิล์ม ไม่มีเวลว่ะฟิล์มทำไงดีวะ
คุบะแล้วไงวะคุบะแล้วไงวะมีแอปเปิลแล้วไงวะคุบะคุบะ กูตีกายไอ้เหี้ยแม่งพีไม่เป็นเว้ยพี่
ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ย
จบ
กินไก่เล่นเฉย
เฮ้ย มีคนแตกว่ะฟิล์มกูแตกตามแน่เลยบอกเลย
เฮ้ยแม่งหนี กูว่าพี่ มันไม่ใช่เรื่อง
แรกๆหน่อยขอโทษนะครับผม
จูโอเจอร์จูโอเจอร์ไอ้เหี้ยพี่กูเจอคนไอ้เหี้ยมันก็ไอ้จ้า
เองก็ก่อเอนชานไม่ใช่เหรอฟิล์ม
ก็เอ็นชาร์แต่กูยังไม่ทั้งตัว ใส่แค่เหลือแค่หมวกอะ ชิบหายแล้วไงพี่กูมีแอปเปิ้ล เจมส์ใครพี่ได้มีแอปเปิ้ลทองเอ็นชาร์อะ
ไม่มีอ่ะไม่ได้นี่
ใครมีบ้างวะ จะขอสัก100 ลูก
What the fuck เปล่าข้าเหรอฟิล์มไอเตอร์
อ่ะ อะไรวะ
<laughs> เปล่าไม่อะไร
มึงยังอึนอยู่เลยอะเตอร์
อะไร
เหมือนมึงเพิ่งตื่นอ่ะ
เออ
เขาเพิ่งตื่นไง
เอาเหรอ
เอามึงไม่รู้เหรอเนี่ย
ปกติมึงตื่นได้มึงตื่นไม่เกิน8 โมงไม่ใช่เหรอ ฮะเตอร์
เอาเว้ย
เตอร์
มึงปกติมึงตื่น2
โอ๊ย
โมงเช้า
เชี่ยเพื่อนเลิกกูแตก
ปกติมึงสามารถตื่นไม่เกินได้ไม่เกิน6 โมงไม่ใช่8 โมงไม่ใช่เหรอ
เออ
เตอร์แตกอ่ะ
เออไอ้เหี้ย
เออ
นาเดียแตก
มันต้องถามว่าทำไมไอ้เตอร์มันได้ยิน
โปรดักชั่นอะไรดีป่าวะ
ไม่รู้ โอเคนะครับผมตอนนี้ก็ถึงช่วง PV กันแล้วนะครับผมก็ลืมพูดอะไรไปก็ช่างมันนะครับผม ดูเล่นเพลินๆไป
เจมส์อยู่ดิตอนนี้คุณต้องหาทีมอยู่เลยพี่เอามาทำวิทย์กันสี่นะเว้ย ซอนุแตกโลจิโก้
อ้าว พันธมิตร3แล้วไอ้ฟิล์มพันธมิตร3แล้ว
ไอ้มิกเผื่อไปใส่ดิเลยพี่
ใส่เคิร์ด ไอ้เจมไม่ใช่เหรอ
เจมส์
ใครเผลอไปใส่เคิร์ดคืออะไรมันคือคำสาป
ใส่อะไรก็ถอด
ถอดไม่ได้ตลอดชั่วกับชั่วกัน
ใครทำเพื่อนเตอร์กูรีบบอกมาละ
นะ
ใครทำมึงเตอร์
มันชื่อเขานะฟิน
มึง ฟินลักวูด
เทม ทุม CN อะ
ฟิล์มคง CS โอเค
ไปเชี่ยแล้ว เมื่อโซนุก็ไปแค่วิญญาณ
ก็แค่วิญญาณที่ทุกข์ทรมาน
ใครมี แก๊ปมั้งวะ
ชีเตอร์ชีเตอร์เหรอ ชีเตอร์หรือชีเตอร์
อะ
ใครมีแก๊ปมั้ง
ไม่มีอะ
เฮ้ยเหมือนจะเจอคน
แล้วบนทองไม่มีวะ
อ๋อจบแล้วพี่ยังไงจน เฮ้ยกูมีแอปเปิลอยู่เนี่ยแต่ไม่มีไม้ไม่มีหิน
เฮ้ยวายุ
วายุคำตอง
เย็ดเย็ด
เจ้าหมู่บ้านเหรอฟิล์ม
ตัวเอ้ยมันเกิดที่ไหน-21เอ้ยเหี้ย-21ใกล้ๆกูเลยพีท กูละที่ไหนที่โล่ง
ใช่เหรอพี่น้อง
เออมันเกิดที่โล่ง
โอเคครับพี่น้อง
พลัง F3B ยงก็ติดอยู่ในกระค่า
แต่ของมันไม่ค่อยดีนะเว้ย
ที่กูถอยแล้วแม่งมี PVP กันข้างหน้ากูวิทก็เป็นช้า
เลยเราเดี๋ยวเราไปหาฟิล์มกันดีกว่า
ข้างหน้ากูก็มีคนว่ะ เฮ้ยข้าเจอม้าข้าเจอลาว่ะพี่
เย็ดเพื่อนฟิล์ม <laughs> แล้วม้ามาอยู่กลางน้ำ
พี่ข้า มันเป็นของเว้ย
คลองเหรอ่ะเย็ดอ้าวเราขี่แล้วกูสิงม้าเฉยเลย
พี่แล้วมันได้อะไรเนี่ยมันมีลาเกิด ฮะพีท
ไม่รู้อ่ะ โอ้ยเฮียกูแตกอ๋อกูแตกเชี่ยเอ้ย
อะไร
อะไรวะกูกด protect นะเว้ย
สองคนแล้วนะ
กด protect 4 protect โอ้โหไปหมดแล้วของกู
ก็คาร์บอนไอวีไว้ไฟโปรเทคชั่นนี่หว่า
แตกซะมึงแตก
เจมันอยู่ไหนพี่บอกเข้ามาดิ
จะรู้ไหมล่ะ
กูที่รู้มีแอปเปิลเหลือเดียวพี่ เอ็งดูใครอยู่อ่ะ
ดูเจมอยู่นึง
ข้างหน้ามีวิลเลจเจอร์ว่ะ
ไอเจมอยู่แถวๆน้ำอ่ะ <laughs> มันสู้กับใครอยู่ไม่รู้จะตายแล้วน่ะ มันสู้กับไอ
ใช่ข้างหน้ากูวะ
F E F อ่ะกูเริ่มเบื่อสักที
เจมมาเจอกันแล้วเจมมาเจอกันแล้วเจมขึ้นภูเขา
คนไหนวะ
เจมมึงทำล่าง
คนไหนวะ
สวัสดีเจมกูขอแก๊ปบ่อยเจม
คนไหนวะ
ข้างล่างมีว่ะเอามาดีวะเพื่อน
ไอเชี่ยเนี่ยมันมี
แล้วมีไม้มันดับจากอะไรวะ
ดี คนไหนกูถามว่าคนไหนคนไหนไอ้สัส
น่า
เจอเจมส์
ตอบ
ไอ้เหี้ยวงเริ่มเล็กแล้วกูไม่มีบล็อกไม้ไอ้เจมส์กูไปด้วย
กูถามมึงมึงก็ตอบมาสิวะไอ้สัส
เจมส์ขอบล็อกหน่อย
ตอนนี้ถ้าเจมส์คุงนะครับผมดูได้รู้สึกเหมือนจะรู้แล้ว
เอ้าไอ้ทอด เจมส์ขอโทษ ไอ้เจมส์มันใส่รองเท้าว่ายน้ำด้วยว่ะ
<laughs> เฮ้ยเจมส์ดูเจมส์ดิ
ส่งเพื่อนกูไปตายใช่ป่ะเดี๋ยวกูไปช่วย
ไอ้ฟิล์มข้างหลังอะฟิล์มคนข้างหลัง
ไปแล้ว
เดียวเหรอ target เอง
นี่ช่วยเดี๋ยวช่วยไอ้โนเดียวก่อน
Yeah boy
เจมส์ลุมเลยเจมส์ลุมไม่แท็กนี่แท็กนี่วะ
เฮ้ยฟิล์ม มันทีมกันวะนึกว่าทีม ไม่ได้นะ
กูไม่มีว่ายน้ำเร็วเหมือนพวกมึงไอ้เจมส์
นายจะลุมพี่แท็กไม่ได้นะ
มันมีแก๊สป่ะเจมส์กล่องนะ
มีมั้ง
โอ้ยเฮียไม่มีบล็อกให้กูเลยไงวะ
ตอนนี้ฮะพี่แท็กวิ่งไล่ไล่เจมส์นะผม ไอเจมส์โดนพี่แท็กไล่เออสวย
เฮียมันโอ้โห
ตอนนั้นผมโอ้พี่แท็กจัดการ
ไอ้เจมส์หน่อยเจมส์มันเยอะเจมส์มันเยอะ
ไอเจมส์แม่งว่ายน้ำไว้ดูดิ
<laughs> ยังกับโป
ไม่มันมีนี่ไงไอ
อันนี้ด้วยเนี่ย
ไอ้เจมส์ข้างหลังไอ้เจมส์หลังเจมส์
มันว่ายน้ำไว
เออ ตอนนี้พี่แท็กไล่เดินแล้วนะผม สุดยอดเลยครับผมโอ้ว้าวสุดยอดไปแล้วครับผม
โอ้ว้าวดีแล้วจ้า
โอ้ตอนนี้พี่แท็กไล่ฆ่าไอเจมส์แล้ว
กูเรียนนะพอเว้ย
มันไล่ไล่ไอเจมส์อย่างเดียวเลยวะ ไอเจมส์ครับผมดูมันไอเจมส์ไล่หาใครวะน่ะ
บน เฮ้ยไอ้เจมส์มึงมาทำเหี้ยอะไรตรงนี้เนี่ย
ก็มาโดนไล่มันก็วัว แล้วก็
ไอ้เจมส์แม่งไม่น่าโดนกูผลักเลยพี่ข้างบนนี่เกาะอะไรวะ
อุ้ย
ว้าวไปแล้วจ้า
ไอ้เหี้ย
กูเป็นโบ
ฝีมือ
คนเหลือกี่คนน่ะ
ไม่รู้อะ
ดูแลวเหล็กครับทำอะไรดี ต้องไม่มีไม้ว่ะ
นี่ you teleport
เจมส์อยู่ไหนวะ
แม จะมันจะ teleport อีก30 วิไปฟิล์ม
เออ
ชิบหายพีทเอ้ยมันมีกล่องครับป่ะวะ เจมส์ขึ้นมาเจมส์ขอไม้สี่หน่อยขอไม้สี่อันขอไม้สี่
ยังไม่ขุดหิน
ขอไอ้เจมส์
ยังไม่ขุดหินวะฟิล์ม
ครับไม่ทัน เดี๋ยวค่อยครับข้างใน โอ้ ว่าจะให้ก่อน ครับนะใครอยู่ใกล้กูมั้งหรอ
ก็
เดี๋ยวพี่หาเจมส์ว้าหาเจมส์เลย
เออ
อยู่ให้ไกลคนที่สุดเลยพี่เล่นดูคนนะคะถ้ามีคนมาเปล่า
มีคนกำลังมา
เอาเหี้ยกล่องขาหาย ไม่เป็นไรไม่มีแอปเปิ้ลบอลแล้ว
กลับเข้าใหม่ฟิล์ม น่ะไอเจมส์โดนเกงแบงอยู่2-1
ไม่บวกครับไม่บวกครับ
โอ้โหตอนนี้ไอ้ฟิล์มสู้กับพี่แท็กแล้วครับผมพี่แท็กโหดมากเลยครับผม พี่แท็กโหดมาก
ไอ้เหี้ยมันค้าง
พี่แท็ก
พี่แท็กค้าง
ไอ้เอ้ย
ก็กูมีไฟ protection ครับพี่แท็กโทษที แต่กูก็จะแตกว่ะไอ้เหี้ยใครเอาน้ำออกไป เฮ้ย ไอ้แท็ก
ไฟ
กูไม่นับถือมึงแล้ว
เฮียเลย กูโคตรห่า
อย่างนั้นไม่มีใครเก็บของกูได้เว้ย
เอ็งออกเหรอ
มันไม่ออกคือไอ้นโพแตก งั้นก็ไม่มีใครเก็บของกล่องกูได้เว้ยพี่เอามันเก็บได้นี่หว่า
อ้าว
เว้ย
GG ครับ GG
ตายหมดแล้วนี่โอเค
ตลอดเลย
สำหรับ EP นี้ก็ขอลาไปก่อนนะก็ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมขอลาไปก่อน see you again next time ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ปิดละ
subscribe ด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะทิ้งช่องไอพีไว้ข้างล่างนะผมไม่มีใครไปดูกดติดตามมาแล้วทำอะไรก็ได้เลย
ไป
โอเคเรา
ไปละ
ไป see you again next time
ปิดละ
เราเจอเราเป็นโคโรนาด้วยวี
โดนไอ้แท็กเหลี่ยมอ่ะพี่
ฮะ
เอ้าเดี๋ยวมึงเล่น Minecraft แต่มึงคุยกัน
ใช่ก็เยอะ